เชิญ
สวัสดีครับวัยรุ่นเมกา
สวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับในวันนี้ก็เหมือนเดิมครับเราก็มีของมาทำการรีวิวอีกเช่นเคยในรอบนี้จากที่สัญญากันไว้นะครับว่าเราจะเอาเจ้านี่เลยครับ
คา 98
Kar98 นะครับมาทำการรีวิวแล้วก็ยิงให้ทุกคนได้ดูกันด้วยครับกระสุนที่ใช้วันนี้นะครับจะเล็กกว่า ของ AWM นะครับและต่อจากนี้เดี๋ยวเรามาดูทิกเกอร์แกะกล่องกันดีกว่าทิกเกอร์พร้อม
พร้อมครับ
มาดูพร้อมๆกันครับ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
ว้าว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 
โอ้ความยาวนี่พอๆกันกับ AW เลยนะครับในกล่องนี้จะแถมเจลมาให้1ซองนะครับ1ซองนี้บรรจุจำนวน500เม็ดนะครับนี่ระบุไว้นะครับนี่ตรงนี้นะ500เม็ดนะครับ500เม็ด เม็ดเจลนะครับ500เม็ด1ซองแถมมาแค่ซองเดียวนะครับ และเมื่อเราทำการแช่เจลนะครับจนได้ขนาดแล้วนะอันนี้แช่ไว้ที่ข้ามคืนแล้วนะครับเจลก็จะไซส์ขนาดนี้เลยครับโตเต็มที่โตเต็มวัยละและในขณะเดียวกันทิกเกอร์ก็กำลังทำการประกอบแล้วนะครับสำหรับเจ้า Kar98 กระบอกนี้นะครับราคาอยู่ที่850 บาทนะครับราคาที่เราจัดมาต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับสปอนเซอร์ในการรีวิวครั้งนี้ด้วยนะครับขึ้นลำให้หน่อยขึ้นลำให้ดูหน่อย เสียงฟังเสียง
โอ้โห
ว้าวเสียงดีเสียงดีสำหรับ Kar98 กระบอกนี้นะครับจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่มันจะแตกต่างกันกับ AWM ที่เราได้ทำการรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับนั่นก็คือมันขาดอะไรไป
เลเซอร์ครับ
เลเซอร์ไม่มีนะครับและเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงครับได้เวลาที่จะต้องเติมกระสุนแล้วเดี๋ยวมาทดลองยิงกัน
ทุกคน วันนี้เป้าเราไม่เหมือนเดิมดูเป้า
เป้าเราเป็นอะไรวันนี้นู่น
เป็นขวดพลาสติก
ขวดโบลิ่งขวดโบลิ่งนะครับเรียงเอาไว้แล้วนะด้านหลังนี่เห็นไหมเอ่ยขวดโบลิ่ง4ขวดวันนี้มี4ขวดนะ แต่ว่ามา2คนไม่ใช่มา4คนนะครับมา2คนอ่ะเดี๋ยวให้ทิกเกอร์เติมกระสุนก่อนนะครับค่อยๆเอียงค่อยๆเอียงครับช่องเติมกระสุนนี่น่าจะประมาณกี่นัดเนี่ยทิกเกอร์20ได้ไหม
พอได้อยู่
อ่ะประมาณ20นัดแล้วกันเดี๋ยวมาลองยิงดูครับ พร้อมไหมทิกเกอร์
พร้อมครับเดี๋ยวเราลองดูใกล้ๆดูก่อน
อ่ะวัดระยะตรงนี้5เมตรอ่ะเอาเริ่มต้นที่ระยะ5เมตรก่อนนะครับ โอ้ย ไม่โดนนะสองออกวะน่ะ
ออก
โอ้ยโดนแต่ไม่ร่วง อ้าว เดี๋ยวต้อง ปรับความคุ้นชินกับปืนก่อนตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกว่ามันกระสุนแตก
ยิง ชุดแรกโอ้มันยิงมันพ่นเหมือนพ่นน้ำเลย อ้าว เดี๋ยวจะให้ทิกเกอร์ไม่ใส่ปลอกเก็บเสียงนะครับลองยิงแบบสั้นๆดู สังเกตที่ปลายกระบอกปืนอ่ะทิกเกอร์ลองยิงหน่อยตอนนี้น่าจะมีปัญหายิงปืนกระสุนแตกอ่ะคนดูสังเกตปลายกระบอกปืนมันจะเป็นเม็ดกระสุนเจลที่แตกนะแตกละเอียดเยอะมากๆเลยไม่รู้ว่าข้างในลำกล้องนี่นะครับมันมีอะไรที่ขวางทางเดินของกระสุนหรือเปล่านะครับเพราะว่ากระสุนที่ส่งออกมามันแตกหมดเลย <laughs> เพราะว่าปกติแล้วนะครับวิธีการยิงระยะนี้นะครับของทิกเกอร์ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ
เบา ออก
กระสุนมันแตกหมดเลย น่ะเห็นไหมเห็นไหม สังเกตที่ปลายกระบอกปืน อ้าว ยังไงครับ
อ้าวโดนนะ แต่ยังไม่ร่วง
โดนบ้างไหมนะทิกเกอร์
โดนไปหนึ่งอันแล้วสีเขียว นี่
ใส่เป้าจะหนัก เดี๋ยวมาลองเติมอีกหนึ่งชุดนะครับมาลองเติมอีกหนึ่งชุด มันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ แดดตอนนี้ก็แรงดีเหลือเกิน อ่ะเติมเต็ม max นะครับเติมเต็ม max เลย
ร้อนไม่ร้อนก็ดูหน้าทิกเกอร์เอา
เหงื่อซิกเหงื่อแตกซิกเลย กระสุนนะครับกระสุน ถ้าใครบอกว่ากระสุนเราแช่ได้ไม่ครบชั่วโมงนะมันไม่ใช่ว่าแช่นานแล้วมันจะบวมขึ้นมากกว่าเดิมครับมันอยู่ที่ขนาดของไซส์ของกระสุนเขาด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะมีจำกัดไซส์เข้ามาไม่ว่าเราจะแช่ไป1 วัน2 วัน3 วันมันก็ขยายได้เต็มที่ของมันเท่านี้นะครับ
อันนี้ไม่ใช่ว่าเราแช่ผิดนะเพราะว่า AW อันที่เราทำไปคิดก่อนเราก็แช่ประมาณนี้
ใช่แล้วครับประมาณ8 ชั่วโมงนะครับมันบวมเต็มที่แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าไซส์ของ ที่แถมมากับ Kar98 นะครับมันก็เป็นไซส์นี้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวให้ทิกเกอร์ขยับดีกว่าไปลองยิงในระยะ3 เมตรดูนะครับ ระยะขนาดนี้ยังยิงไม่โดนนะครับ กระสุนมันแตกก่อนครับกระสุนมันแตกก่อนที่จะไปโดนวัตถุนะครับ นัดนี้ออก ไม่ใช่ว่ามันแตกทุกนัดไม่ใช่ว่าแตกทุกนัดนะครับ ถ้ากระสุนมันออกมาเต็มเต็มเม็ดนะครับถ้ากระสุนออกเต็มเต็มเม็ดอะดูแล้วยังไงโดนน่าจะมีร่วงครับ เห็นไหม พอกระสุนที่มันออกไปนะครับมันแตก ไม่แน่ใจว่าคนดูจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ แตกก่อนนะครับ กระสุนที่มันออกมามันจะออกมาเป็นเสี้ยวๆอ่ะ มันออกมาไม่เต็มเม็ดแต่มันออกมาประมาณครึ่งเม็ดนะครับ <laughs> ดูระยะทิกเกอร์ชิดเข้ามาชิดเข้ามาจากเมื่อกี้2 เมตรนี่เหลือเมตรเดียวอ่ะโดนนะครับ
เอ้ย
อันนี้ออกเต็มเม็ด ยิงระยะใกล้ขนาดนี้ถ้าเป็นใครๆก็คงต้องยิงโดนนะ ถ้าดูแล้วนะครับ แต่ว่าพอ กระสุนมันแตกนะครับ เรากะระยะอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอเคไป น่าจะพอละ ได้บทสรุปแล้วนะครับ สำหรับคลิปรีวิวของเล่นวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ fail นะครับ คลิปที่2ของการรีวิวปืนของเรานะครับ ก็ปืนทรงสวยนะ อันนี้พูดถึงความสวยงามก่อนปืนอันนี้
สวยมาก
สวยงามอ่ะเรื่องของความสวยงามต้องยอมรับนะครับ สวยงามกับราคา 850 บาทอันนี้นะครับ เทียบกันแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าสวยงามคุ้มค่านะครับแต่ว่าข้อเสียนะครับ
แต่กระสุน
ข้อเสียก็คือกระสุนที่มันยิงแล้วแตกนะครับ อันนี้คือเรายังต้องหาสาเหตุก่อนนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร ต้องไปดูว่าปลายกระบอกปืน บ้านเรานี่มันสนามแข่งรถหรืออะไรนะ <laughs> เด็กแว้นเยอะจัง เดี๋ยวปลายกระบอกปืนครับ ที่มันยิงแล้วส่งกระสุนแล้วมันแตกเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาข้อแก้ไขแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้องบอก พี่ๆทีมช่าง
ให้ช่าง modify
ให้ทีมช่างดูสักหน่อย
ถ้าช่าง modify ไม่เป็นเดี๋ยวช่างเกอร์ modify เอง
ช่างเกอร์จะรื้อเองแล้วนะครับ ถ้าไม่ยอมรื้อให้นะอ่ะวันนี้
รื้อได้แต่เก็บไม่ได้
ก็โดยรวมก็ต้องบอกเลย ร้อน
เหงื่อแตกเต็มเลย
<laughs> ร้อนมาก ร้อนมากร้อนมากนะครับ วันนี้รีวิวกันกลางแจ้งเลยก็ ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยแล้วกันนะครับกลับมาลงคลิปให้น้องๆได้ดูกันถี่ขึ้นนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าถี่ขึ้นนะ ถ้าใครที่อยากดูคลิปทุกวันก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์แบบนี้เลย <laughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วครับลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะหาอะไรมารีวิว หรือว่าจะมีคลิปสนุกสนุกอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ ลาไปแล้วโอ้โหเสียงเด็กแว้นเยอะมากวันนี้
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม
บาย